ลูกค้าที่ซื้อคอลเลกชันกระเป๋าตังค์ในคอลเลกชัน Glow with Luck ไปอ่ะ ส่งข้อความมาบอกเราว่าเขาคือแบบเฮงมาก
พอได้รับกระเป๋าปุ๊บปลดหนี้เลย
ปลดหนี้เลยหรือว่า
ทวงหนี้ได้
อีกคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่แบบหลายงวดมากมาแล้ว
ใช่ค่ะ ใครลอง Money Magnet อยู่นะคะ กระเป๋าสตางค์ที่จะช่วยดูดซับนะคะ เข้ากระเป๋ารัวๆ ให้ปีนี้ให้เฮงปังๆ รับเงินเข้ากระเป๋านะคะ ลองมาดูกระเป๋าสายมูของเราค่ะ เพราะว่าอะไรพี่นก
เพราะว่าปีนี้เราได้ collab กับหมอนกนะคะ Bird Eye View นะคะนี่นี่นี่
อ่ะขอรูปหน่อยค่ะ น่ะใครที่อ่าไม่ทราบนะคะ หมอนกนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการอ่านไพ่ยิปซีเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ได้มีการ collab กับหมอนกนะคะ ร่วมดีไซน์ออกแบบสัญลักษณ์มหามงคลจากไพ่ยิปซีที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดมาอยู่ในกระเป๋าของเราแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกระเป๋าหน้าตาของน้องนะคะ ดูสิลูกค้า นี่นะคะ ปีที่แล้วอะจำได้ป่ะว่าเราก็ทำคอลเลกชัน collab กับหมอนก แล้วก็ผลน่ะคือประสบความสำเร็จมากๆนะคะ
ใช
ก็คือสามารถโซเอาภายในระยะเวลาไม่นาน
่
แล้วลูกค้าที่เขาได้รับกระเป๋าใบนี้ไปอ่ะของคอลเลกชันปีก่อนอ่ะ ลูกค้าบอกอะไรรู้ป่ะ ลูกค้าบอกว่าแบบเหมือนเขาอ่ะถูกลอตเตอรี่
ใช่ไม่พอเหมือนรู้สึกงานเข้าแบบไม่ใช่งานเข้าแบบมีปัญหานะ
เงินเข้าใช่ไหม
แต่ว่าแบบ ได้รับโปรเจกต์ได้รับงานใหม่
มีหมดหนี้นะคะน้องกระซิบมาบอกว่ามีลูกค้าทักใน
อืม
inbox เรามาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่เขาซื้ออ่าอะไรนะคอลเลกชันของปีก่อนอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะปลดหนี้ได้นะคะ แล้วเขาก็แบบเหมือนถูกลอตเตอรี่บ่อย
แล้วก็มีหลายๆคนโปรโปรเจกต์ก่อนหน้านี้ที่คือแบบว่าเหมือน
หลายงวดมาก
on hold อะไรอย่างเงี้ยก็คือดีลโปรเจกต์ประสบความสำเร็จทำธุรกิจประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าเลยนะคะ
อ่า มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอ่าคอลเลกชันเนี้ยมันจะต้องได้ไปต่อในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะคะซึ่งเราก็ได้แบบ
ใช่ค่ะ
work คู่กับหมอนกอีกทีหนึ่งนะคะ
ซึ่งนะคะเราก็ได้มีการนะคะปรึกษาร่วมกับหมอนกนะคะ co-design กันนะคะ ว่าจะเอา element ไหนดีของไพ่ยิปซีนะคะ มาอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ ซึ่งคุณหมอนกนะคะก็ได้ช่วย
แนะนำมา
แนะนำแล้วก็เลือกนะคะ สัญลักษณ์จากไพ่ยิปซีที่เป็นสามสัญลักษณ์มหามงคลที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ
นี่ให้ดู
นั่นก็คือนะคะ
นี่แหละ
พระอาทิตย์นะคะ
นี่พระอาทิตย์จะเป็นอันนี้นะคะ
พระอาทิตย์นะคะมงกุฎค่ะ
แล้วก็อันนี้อะไร มงกุฎจะเป็นอันนี้ใช่ไหมมงกุฎ
แล้วก็เหรียญดาวค่ะ
เหรียญดาวนะคะ
ใช่ค่ะสามสัญลักษณ์นี้นะคะ เรานะคะได้ทำการนะคะ ออกแบบดีไซน์ร่วมกับหมอนกมาอยู่ในการ์ด Money Magnet นี้แล้ว ซึ่งการ์ด Money Magnet เนี่ยลูกค้าทุกๆคนที่ซื้อคอลเลกชันนะคะ Money Magnet ของเราก็จะได้การ์ดไปด้วยนะคะ และตัวในกระเป๋าเนี่ยก็จะมีช่องพิเศษที่ไว้สำหรับใส่การ์ดด้วย
นี่ ใช่ค่ะ แล้วก็สีของการ์ดนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามสีของกระเป๋าที่เลือกนะคะ
กระเป๋าที่เลือก
ถ้าลูกค้าซื้อสีแดง ลูกค้าจะได้การ์ดสีแดง
การ์ดสีแดง
ถ้าซื้อสีน้ำเงินจะได้การ์ดสีน้ำเงินนะคะ แต่ว่า element คือสัญลักษณ์ที่อยู่ในเนี้ย มันจะเหมือนกันทุกใบ เพราะว่าเราคัดมาแล้วว่าเป็นสัญลักษณ์ที่จะนำความมั่งคั่งมาให้ลูกค้าในปี
ใช่
สองพันยี่สิบหก นี้จริงๆ
และสัญลักษณ์นั้นน่ะก็จะอยู่บนลายปักของกระเป๋าด้วยนะคะ แต่เพิ่มเติมก็คือบนลายปักกระเป๋าเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ของดอกไม้สามดอกนะคะ
ใช่
ที่รวมไปถึงดอกกุหลาบ ดอกทานตะวันและดอกดาวเรืองนะคะ ซึ่งดอกกุหลาบเนี่ยเปรียบเสมือนเสน่ห์เนาะของเราที่จะเป็นการดึงดูดเสน่ห์เข้ามาที่ตัวเรานะคะ
อืม ใช่ อ่า
ดอกทานตะวันเปรียบเสมือนประสบความสำเร็จเหมือนแสงพระอาทิตย์ที่ส่องมาที่ตัวเรา
อ่าแล้วเราหันดอกทานตะวันมันจะหาไปหา ห
พระอาทิตย์เสมอค่ะ
ันไปหาพระอาทิตย์เสมอ
ส่วนดอกดาวเรืองนะคะ ก็คือความเจริญรุ่งเรืองที่จะเข้ามาในตัวเราและคนที่ถือกระเป๋าใบนี้ เนาะ
ค่ะ แล้วก็ขอนิดนึงนะคะ ลูกค้านิ้งในการ์ดเนี่ยคือแนะนำนะ ถ้าลูกค้าได้การ์ดมาที่แถมมากับกระเป๋าอ่ะให้เก็บไว้ในกระเป๋า
มันจะมีช่องใส่ของมันด้วยนะพี่นก
เพราะเราจะมีช่องใส่นี่
อยู่ด้านหลังนี่นะคะ
ลูกค้าลูกค้าจะต้องเก็บเข้าไปในกระเป๋านะคะ เพราะว่ามันจะเสริมพลังได้ดีมากๆ
เครื่องราง
เพราะว่าในการ์ดเนี่ยนอกจากจะมีสัญลักษณ์ที่นำโชคแล้วอ่ะ มันจะมีตัวเลขเนี่ย เก้าสิบเก้า เห็นไหมกับใบ clover นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของความแบบโชคดีความมงคลทั้งหมด
ใช่
อืม
นะคะ ก็เลยได้ออกมานะคะเป็น Money Magnet นะคะ เป็น Wallet ที่
อ่า
ลูกค้าสามารถใช้เพื่อเสริมพลังบวกด้านการเงินได้
มีกันทั้งหมดกี่สีจ๊ะ
มีหลายสีเลยเจ็ดสี
เจ็ดส
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือด้วยดีไซน์ของน้องเองเนี่ยก็เป็นดีไซน์ที่สวยนะคะ
ี โอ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 
และเป็นเอกลักษณ์มากๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เออเป็นอีก item หนึ่งที่ช่วย up look การแต่งตัวได้ดีด้วย
อืม
แล้วมันจะเป็นกระเป๋าสตางค์ทรง
ค่ะ
slim ที่มันไม่ได้เหมือนที่ไหน มันจะไม่ได้รูปทรงเหมือน
อืม
wallet ทั่วไป มันจะเป็นกึ่งคลัชที่ลูกค้าสามารถถือไปออกงานได้ด้วย
ใช่
แล้วก็น้องมีสายยาว cross body ได้ใช่ใช้เป็นใบหลักได้
crossbody ได้นะ ก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยเก็บให้ครบทั้งเจ็ดสีเนาะ แต่ก่อนจะไปดูช่องอะจะบอกนิดนึงว่าในทุกใบเนี่ย
ใช่
ลูกค้าจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ได้การ์ดตัวนี้ไปนะคะ เป็นการ์ดพิเศษนะคะ
ด้านหลังจะมี
เรื่องราวความหมายต่างๆ
ความหมาย สัญลักษณ์ใช่ความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ทั้งในกระเป๋าแล้วก็ตัวการ์ดเนาะ
โอกาสตัวนี้เอาไว้เก็บพกไว้ในกระเป๋าสตางค์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูดีไหมว่าช่องภายในอ่ะดีแบบไหน คือมันไม่ใช่แค่นำโชค ไม่ใช่แค่สวย แต่ว่าฟังก์ชันน่ะน้องจะต้องดีตามแบบฉบับของ Hadara ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ คือดีไซน์ของน้องเขาจะเป็นเอกลักษณ์มาก มันจะไม่ได้แบบเหมือน
อ่า
wallet จ๋าเหมือนกระเป๋าสตางค์ทั่วไป
no
มันจะแบบ mainstream เกินไปของเรานะคะ จะเป็นดีไซน์ slim wallet กึ่ง pouch เพราะฉะนั้นน่ะเขาสามารถถือเป็นคลัชไปออกงานได้เลย
อ่า นี่หรือสะพายนี้ด้วยก็ได้นี่
หรือสะพายนี่
นี่เห็นไหมสีเขียวเห็นไหมสะพายแบบนี้เก๋ไหม
จริงๆเอากลับด้านลูกจริงๆมันสะพายได้ทุกวันนะคะ
อ่ะโทษที
คือแบบว่าจะจริงๆมันใช้งานง่ายมากคือดีไซน์น้องแบบว่าช่วย up look การแต่งตัวได้ด้วยมันเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรเครื่องประดับ
เครื่อง มันเหมือนสร้อยคออ่ะใช่ไหม
ใช่ มีลวดลายปักที่สวยงามนะคะ แล้วก็ดีไซน์ที่เป็นกลางที่สามารถเข้ากับการแต่งตัวได้หลากห่ลายเนาะ
ใช
ดีไซน์ก็จะมีสามซิปนะคะหนึ่ง สอง แล้วก็สามซิปด้านหลังนะคะ ซิปด้านหน้าเปิดมาน้องมีพันพันด้วย จะเก็บห่อทิชชู่เก็บของจุกจิกอะไรด้านหน้าก็ได้คือไม่ได้ใส่ในแค่เงิน
เดี๋ยวให้ดูนะ อย่างนี้นี่
อ่ะ ไม่ได้ใส่ในแค่เงินนะคะ
ให้ดูเห็นไหม มีช่องสองช่องตรงข้างด้านหน้านี้นะคะ
เครื่องสำอางยาทิชชู่ใส่ได้เลยนะคะ
อ่าโอเค แล้วกระเป๋าใบนี้สามารถใส่มือถือได้ใน
ใช่ กระเป๋าสตางค์อะไรใส่มือถือได้กระเป๋าสตางค์ Hadara เองค่ะนะคะ สามารถใส่
อ๋อมีมือถืออยู่แล้ว
สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ ในช่องตรงนี้เลยเนี่ยช่องตรงกลาง และด้านในก็จะเป็นฟังก์ชันของ
อ่ะ
full wallet นะคะ
ให้ดู
ที่สามารถใส่บัตรได้มากกว่า สิบใบนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ออกเนี่ยให้ดู
อ่า
นี่นะคะจะใส่การ์ดได้มากกว่าสิบใบนะคะ แล้วพี่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร money organizer อ่ะ
partition เก็บแบงค์แบงค์ใหญ่แบงค์ย่อย
ใช่นะคะ
หรือจะเป็นแบงค์และสลิปใบเสร็จต่างๆก็ได้
ใช้ใส่แบงค์พันได้เป็นปึกๆเลยนะทุกคน เพราะว่าน้องคือ Money Magnet นะ
ใช่ค่ะอ่าแล้วพื้นที่ตรงนั้นจริงๆตรงกลางอเนกประสงค์มากเลยนะ
นี่ตรงกลางใส่มือถือ
ถ้าลูกค้าไม่ใส่มือถือก็จะใส่เป็นเครื่องสำอางหรือ่กุญแจรถอะไรก็ได้
ใช ค่ะ
ส่วนด้านหลัง
แล้วด้านหลังนี้
จะเป็นช่องอเนกประสงค์นะ จริงๆใส่เหรียญแต่เรามีช่องพิเศษไว้สำหรับใส่การ์ดเครื่องรางของเราด้วยนะคะ
นี่ เอ่อ ถ้าเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะได้การ์ดเป็นอันนี้ไปนะคะ เป็นสีชมพูไป
ใช่ค่ะ แนะนำให้เก็บไว้ในกระเป๋าเลยนะคะ มันก็จะเป็นเครื่องรางดึงดูดโชคลาภเข้ามาในกระเป๋าเนาะ
จะได้นำโชคนะ
มีทั้งหมด เจ็ด สีนะคะสำหรับคอลเลกชัน Money Magnet ของเราในปีนี้ที่เป็นการ
เนี่ย
collab co-design ร่วมกับหมอนก Bird Eye View
ครบไหม หนึ่งสองสามสี่ ห้า
นะคะ หมอนกนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการอ่านไพ่ยิปซีเนาะ
หกค่ะสีแดง ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูทุกสีนะคะ ก็จะมีสีนี้ค่ะ นี่จะเป็นสีชมพู rosewood นะคะ สวยมาก แล้วก็เห็นดีไซน์ได้อย่างสวยงามนะคะ ลายปักสวยมากเลย อ่า
อ่าส่วนสีที่สองค่ะ
การเน็ต
สีแดง garnet นะคะ สีแดง garnet จะเป็นสีแดงที่อาจจะมีความเข้มกว่าอ่าแดง red wine อาจจะอาจจะมีความ drop กว่าแดง red wine นิดนึงแต่ว่าเป็นสีที่สวยมากนะคะ เข้ากับลายปักดอกไม้เป็นที่สุดเลยสวยมากๆ
ค่ะ สีถัดมาจะเป็นสี Smoke Grey นะคะ อีกสีหนึ่งยอดฮิตที่มาแรงมากๆในปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก นี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อ่า
อ่าแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสี Arctic Ocean ค่ะ โทนสีกรมสุขุมนุ่มลึกดู professional ดูอ่าดูดีดูสุภาพเนาะก็ต้องเป็นสีนี้นะคะ
ใช่ และขาดไม่ได้เลยคือสี Classic Black นะคะ
อ่านะคะ
นะ
Brown Carnation ก็มา
ค่ะ
นี่สี Brown Carnation นะคะ โทนสีน้ำตาล earth tone นะคะ อมแดงนิดๆ สวยงามดูหรูหราดูมีเสน่ห์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สี Basil Green นะคะ สีเขียวเหนียวซับของเรานั่นเอง สะพายกับยีนสวยเก๋มาก
ใช่ค่ะสะพายเป็น cross body ก็ได้หรือจะว่าเกี่ยวเกี่ยวสายคล้องแขนนะคะ สามารถอ่าถือนะคะ ด้วยความสะดวกสบายไปทำกิจกรรมได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอีกกระเป๋าหนึ่งที่เป็นคอลเลกชันดึงดูดเงินเข้ามาในตัวเราในปีนี้เนาะเปิดต้นปีมาเลย
ปังๆกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ อย่าลืมนะใช้
ใช่ค่ะ
Money Magnet นะคะ เพื่อความมั่งคั่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะคะ
และใครได้รับไปแล้วนะคะ ได้รับโชคลาภอะไรใดๆอย่าลืมมาแชร์กับเพจด้วยนะคะปีที่แล้วมีหลาย่เคสมากที่เราก็ดีใจมากๆที่น้องอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
แชร์มาบอกฮาดาราได้เลยใช
ในการ
ที่ทำให้ลูกค้ามีความสุขเนาะ
ใช่ค่ะทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นจริงๆถ้าเกิดไม่ได้มีความสุขเลยคือน้องสวยอะแค่เราได้ใช้เขาก็เราก็มีความสุขแล้ว
ก็ happy แล้ว happy แล้ว
อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับ Money Magnet นะคะคอลเลกชันพิเศษของฮาดาราค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพียงสั่งซื้อกระเป๋าฮาดารารุ่นใดก็ได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ รับเลยทันที น้ำหอม Hadara Enchanted Perfume น้ำหอมเสริมโชคหนึ่งขวดฟรี มีให้เลือกถึง สาม กลิ่นให้ได้เสริมเสน่ห์ ความมั่นใจ และโอกาสใหม่ๆในทุกวันช็อปได้แล้วทั้งออนไลน์และหน้าสาขาตั้งแต่วันนี้ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เท่านั้น